ทำอะไรเอ
พ่วงแบตพี่รถแบตหมด
เอาเหรอ
เออ
พ่วงเป็นด้วยเหรอ
โถพี่ง่ายจะตายเรื่องแค่นี้ใครขับรถเป็นก็ต้องพ่วงแบตเป็น
เอาเหรออันไหนไหนพ่วงให้ดูหน่อยสิว่าพ่วงแบตเป็น
อ่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวพ่วงให้ดูอันนี้เอาวะ
ไอ้คันนี้เป็นคันที่แบตหมดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวดูซิเขาพ่วงกันยังไง
ใช่คันนี้คันนี้แบตหมดเนี่ยผมพ่วงมาจากคันอีกคันหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมเอาใส่ลบอ่าฝากก่อนฝากก่อน
อ่าลองดูลองอ่ะเดี๋ยวช่วยถือให้ช่วยถือให้อ่าอ่าเออ
อ่าอันนี้ก็คีบเข้าขั้วบวกอันนี้คือขั้วบวกสีแดงอ่าขยับให้แน่นๆมาอันนี้ก็ขั้วลบไงสีดำใช่ไหมเราก็จะคีบไปที่ขั้วมันนี่ไงพี่
สีแดงนี่คืออะไร ขั้วบวกใช่ไหม อันนี้ อ่ะขั้ว ขั้วที่อะไร ขั้วลบโอ้โหแล้วบอกว่าขั้วอ่าแล้วบอกว่าพ่วงเป็น
อะไร เอ้าเขาก็พ่วงกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่การพ่วง batterry ถูกเนี่ยขั้วบวกนะถ้าเป็นอ่าคันที่มีไฟเนี่ยขั้วบวกขั้วลบเนี่ย จำที่ขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ยถูกแล้ว
อ่ะถ้ารถมีไฟก็คือเราก็คีบจากขั้วบวกขั้วลบมาเลยอ่า
แต่ ใช่แต่คันที่ไฟหมดเนี่ยขั้วบวกเนี่ยจำที่ขั้วบวก
อ่ะ
แต่ขั้วลบเนี่ยเขาไม่ให้อ่าเขาเรียกคีบที่ขั้วลบ
ไม่ให้คีบที่ขั้วลบแล้วให้คีบที่ไหน
เขาให้คีบที่ กราวของรถที่เป็นเหล็กเพราะว่าถ้าไปคีบเอาเนี้ยเนี่ยบวกกับบวกลบกับลบมาเจอกันมันจะทำให้
กาวของรถ
batterry และพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าได้รับความเสียหายได้
อ๋อก็คือคีบที่ตัวถังรถที่เป็นเหล็ก
อ่าที่เป็นเหล็กเช่นเหล็กอย่างนี้หรือไม่ก็บริเวณตรงนี้
อ่า อ่าบริเวณหูนี่แค่เนี้ย
แค่เนี้ยเป็นเนี่ยนี่คือง่ายๆเพียงแค่นี้ก็สามารถพ่วง batterry ได้อย่างถูกต้องและระบบไฟก็ไม่มีปัญหาด้วย
สุดยอดเช
แค่นี้เฉียบ
ียบ